ทำมันชิ้นพิซซ่า เห็น นึ่งฟักทองกับกลอย ทำไม นึกว่านั้นนะ นึ่งฟักทองกับกลอยต่อนะจ๊ะแล้วก็เอา เร่งไฟขึ้นอีกมันก็จะ ไหลออกจากชิ้นไข่นะคะนะ ไม่ได้อมน้ำมัน ตักไหมคะน้ำมันมันก็จะไม่อมนะคะ ไข่จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ เราจะนึ่งอันนั้นต่อ เราจะนึ่ง มันก็จะ ไหลออกจากชิ้นไข่นะคะ ไม่ได้อมน้ำมัน นิดนิดลงไปนะคะ ข้างในออกมา เกือบไหม้เลยนะจ๊ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ทำไม นึกว่านั้นนะ นึ่งฟักทองกับกลอยต่อนะจ๊ะแล้วก็เอา เร่งไฟขึ้นอีก เป็นชิ้นเหมือนพิซซ่า โอเคจ้า นึ่งฟักทองกับกลอย เห็นไหมคะน้ำมันมันก็จะไม่อมนะคะ ไข่จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ ทำไข่เจียวหมูสับนะจ๊ะ กำลังจะเสร็จแล้วแหละ เป็นชิ้นเหมือนพิซซ่าเห็นไหมคะน้ำมันมันก็จะไม่อมนะคะ ไข่จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ ทำไข่เจียวหมูสับนะจ๊ะ กำลังจะเสร็จแล้วแหละ มันก็จะ ไหลออกจากชิ้นไข่นะคะ ไม่ได้อมน้ำมัน ตัก ฟักทองกับกลอยนะจ๊ะ ทำไข่เจียวหมูสับนะจ๊ะ กำลังจะเสร็จแล้วแหละ ตักนิด นึ่งจนสุกนะคะเอาไว้ทำไปวัดพรุ่งนี้เช้า เป็นชิ้นเหมือนพิซซ่า ทำมันชิ้นพิซซ่า เห็น ทำไข่เจียวหมูสับนะจ๊ะ กำลังจะเสร็จแล้วแหละ เห็นไหมคะน้ำมันมันก็จะไม่อมนะคะ ไข่จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ จ้า ให้น้ำมันออก จากไข่นะคะไม่ต้องอมน้ำมันนะคะ ในการเลยนะคะ นึ่งฟักทองกับกลอย ตัก โอเคจ้า จ้า ให้น้ำมันออก จากไข่นะคะไม่ต้องอมน้ำมันนะคะ ในการเลยนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะเจียวไข่หมูสับไข่เจียวหมูสับ โอเคจ้า ฟักทองกับกลอยนะจ๊ะ พิซซ่าก็ได้นะคะ สวยน่ากิน นี่ก็เสร็จแล้วค่ะเจียวไข่หมูสับไข่เจียวหมูสับ โอเคจ้า ตัก ฟักทองกับกลอยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานนะคะ เดี๋ยวยกออกก่อนเพราะนิด นึ่งจนสุกนะคะเอาไว้ทำไปวัดพรุ่งนี้เช้า ทำไม นึกว่านั้นนะ นึ่งฟักทองกับกลอยต่อนะจ๊ะแล้วก็เอา เร่งไฟขึ้นอีก นึ่งฟักทองกับกลอย ไข่ใส่จานดีกว่า ฟักทองกับกลอยนะจ๊ะ มันก็จะ ไหลออกจากชิ้นไข่นะคะนะ ไม่ได้อมน้ำมัน ทำไม นึกว่านั้นนะ นึ่งฟักทองกับกลอยต่อนะจ๊ะแล้วก็เอา เร่งไฟขึ้นอีกนิด นึ่งจนสุกนะคะเอาไว้ทำไปวัดพรุ่งนี้เช้า นิด นึ่งจนสุกนะคะเอาไว้ทำไปวัดพรุ่งนี้เช้าเห็นไหมคะน้ำมันมันก็จะไม่อมนะคะ ไข่จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ จ้า ให้น้ำมันออก จากไข่นะคะไม่ต้องอมน้ำมันนะคะ ในการเลยนะคะ นึ่งฟักทองกับกลอย ไฟกลางๆ เสร็จแล้วเสร็จแล้วแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเหมือนเห็นไหมคะน้ำมันมันก็จะไม่อมนะคะ ไข่จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ เห็นไหมคะน้ำมันมันก็จะไม่อมนะคะ ไข่จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ นิดนิดลงไปนะคะ ข้างในออกมา เกือบไหม้เลยนะจ๊ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ตัก ตักไฟกลางๆ เสร็จแล้วเสร็จแล้วแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเหมือนเห็นไหมคะน้ำมันมันก็จะไม่อมนะคะ ไข่จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ เจียวไข่หมูสับ ไข่เจียวหมูสับ โอเคจ้า ทำไข่เจียวหมูสับนะจ้า กำลังจะเสร็จแล้วแหละ โอเคจ้า ไข่ใส่จานดีกว่า เราจะนึ่งอันนั้นต่อ เราจะนึ่ง